กลับมาอีกครั้งกับสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงอ้ายไม่ได้พูดประโยคนี้นานมากเลยแก คิดถึงกันไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ไม้คัดเละเองนะ ไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าอีเจ๊เจ้าของช่องมันขี้เกียจมาก วันนี้เราก็จะกลับมากับเรื่องราวของน้องเมาเมาของเรา แต่ว่าคลิปนี้จะไม่ได้เป็นการสปอยอนิเมะหรือรีวิวแต่อย่างใด แต่เราจะมาทำวิเคราะห์ตัวละครและความสมพงษ์ของคู่รักผ่านมุมมองลักษณะของ MBTI กันค่ะ MBTI คือแบบทดสอบบุคลิกภาพที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองและคนอื่นได้มากขึ้น โดยแบ่งคนออกเป็น 16 แบบตาม 4 ตัวอักษร ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะ ใครอยากดูคลิปแรกก็สามารถวนไปที่คลิปฟีเรนกับฮิมเมลได้เลยค่ะ จะว่าไปแล้วเมาเมากับจินชีเนี่ย เหมือนความสัมพันธ์ที่วิ่งไล่อยู่ฝ่ายเดียวเลย ไม่เหมือนเลยค่ะ วิ่งไล่อยู่ฝ่ายเดียวจริงๆ เพราะไม่ว่าพ่อพระเอกของเราจะอ่อยหรือว่าจะเข้าหายังไง น้องเมาเมาของเราก็สนใจแต่เรื่องยากับคดีอย่างเดียวเลย โอ้ยน้อยแท้เนาะเริ่มจากเมาเมา บุคลิกคือ INTP นักคิด นั้นเป็นผู้หญิงที่มีนิสัยแปลกมาก และอยู่ภายใต้การดูแลของพ่อที่ชื่อว่าโหลเหมิน จนกระทั่งถูกลักพาตัวและขายมาเป็นนางกำนัลที่วังหลังชั้นใน จนกระทั่งค่อยๆ สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองด้วยความรู้เรื่องยาพิษและการสืบคดี เธอมีปัญญาที่หลักแหลมและความสามารถในการอนุมานที่ไม่เหมือนใคร แถมยังช่วยจินชีไขคดีตั้งหลายคดี ไม่แปลกเลยนะคะว่าทำไมตกพ่อหนุ่มพราวเสน่ห์อย่างจินชีได้ เมาเมาเป็นคนมีเหตุผลและชอบวิเคราะห์อย่างมาก เธอจะพิจารณาทุกอย่างผ่านตรรกะภายในตัวของตัวเอง โดยตัดสินใจจากข้อมูลส่วนมาก ทำให้รู้ว่าฟังก์ชันหลักของเธอคือ TI Introvert Thinking นอกจากนั้นเมาเมายังเป็นคนสร้างไอเดีย มีจินตนาการและจิตใจที่อยากรู้อยากเห็น ซึ่งเป็นการหยั่งรู้แบบแสดงออก ฟังก์ชันของเธอคือ Extravert Intrusion เพราะเหตุนี้หมอหมอจึงเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของคนประเภทเงียบขรึม ช่างสงสัยครุ่นคิด แม้ว่าโดยทั่วไปแล้ว INTP มักจะขาดแรงจูงใจและเบื่อกับกิจวัตรประจำวันง่ายๆ แต่พวกเขาจะโดดเด่นอย่างมากเมื่อทำสิ่งที่พวกเขารักจริงๆ อย่างเช่นการหลงใหลในการศึกษายาแล้วก็พิษของเมาเมา ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความคิดวิเคราะห์กับความคิดสร้างสรรค์เข้าหากัน INTP จึงถูกเรียกว่าเป็น นักคิด ด้วยเหตุผลนี้นี่เอง พูดถึงนางเอกไปแล้วเรามาพูดถึงพระเอกดีกว่า จินชิ บุคลิกคือ ENFJ ผู้ให้ จินชิถือเป็นขันทีที่มีตำแหน่งสูงในวังหลังชั้นใน ถึงแม้เราจะรู้กันหมดแล้วนะคะว่านางไม่ใช่ขันทีจริงๆ แล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นตำแหน่งที่สูงมากด้วย จากเนื้อเรื่องเราจะรู้ว่าจินชีนั้นเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม มีความมั่นใจ มีความอบอุ่น บางครั้งเขาอาจจะดูหยิ่งแล้วก็หลงตัวเองไปบ้าง แต่ว่าพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนที่รักผู้คนและมุ่งแต่ทำสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่น จินชีชอบได้รับความสนใจในแง่บวก ปกตินั้นเขาจะเป็นคนสบายๆ และหลีกเลี่ยงงานเอกสารที่น่าเบื่อ แต่จินชีมีความจริงจังกับเป้าหมายของตัวเองด้วย เขามีความเข้าใจในตัวเองและโลกรอบข้าง เขาเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างนักฝันผู้ไร้เดียงสา และผู้นำที่มีความสามารถสูง เพราะงั้นฟังก์ชันหลักของเขาก็น่าจะเป็น Extrovert Feeling ส่วนฟังก์ชันรองก็คือ IS หรือ Introvert Sensing คือการใช้ความรู้สึกแบบแสดงออกและการหยั่งรู้แบบเก็บตัว โดยทั่วไปแล้ว The Giver หรือผู้ให้เป็นชื่อที่เหมาะกับ ENFJ เป็นอย่างมาก เพราะพวกเขามักใช้เวลาและพลังงานเพื่อคนอื่น บางครั้งพวกเขาก็จะถูกเรียกว่าวีรบุรุษ เพราะพวกเขามีความปรารถนาแบบวีรบุรุษที่จะช่วยปกป้องผู้อื่น ซึ่งดูเข้ากับบุคลิกของจินชิมากเลย โดยรูปแบบความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะเป็นไปอย่างท้าทาย มีการเติบโตซึ่งกันและกันและดึงดูดขั้วตรงข้าม ทั้งสองมีบุคลิกที่ต่างกันแบบขาดมากเลย คือเมาเมาเป็นคนเก็บตัวมีเหตุผล จะมองเห็นจินชีเป็นคนที่เปิดเผยแล้วก็อบอุ่นนะคะ มีพลังงานที่มีเสน่ห์ ขณะที่จินชีจะมองเมาเมาเป็นคนที่คิดลึกคิดไม่เหมือนใคร ทำให้เขารู้สึกท้าทายที่จะอยากทำความรู้จักกับเมาเมา และจากที่เราดูอนิเมะหรืออ่านมังงะนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าจินชีนะคะช่วยให้เมาเมาได้เรียนรู้ถึงการเปิดใจเปิดความรู้สึก เข้าใจในความสัมพันธ์มากขึ้น ในขณะเดียวกันเมาเมาก็ช่วยให้จินชิมีตรรกะ แล้วก็มีเหตุผลในการตัดสินใจที่ดีนะคะ ไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึกอย่างเดียวเท่านั้น เพราะงั้นทั้งสองจึงเป็นความแตกต่างที่ลงตัวและทำให้คนดูอย่างเราฟินจิกหมอนไปหลาย EP แล้วเด้อ โดยเฉพาะฉากจับกบในตำนานนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการวิเคราะห์คู่รักผ่านมุมมองของ MBTI ถ้าอยากรู้ MBTI ของตัวละครเรื่องไหน ไอ้คู่รักนี้มันเข้ากันได้ยังไงนะชักสงสัย ก็ request ผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อนิไมคัดเละขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ